รายการต่อไปนี้เป็นรายการสำหรับเด็ก ผลิตขึ้นสำหรับผู้ชมในวัย 6-12 ปี
Amarin Tiwi.
สวัสดีค่ะ นี่คือรายการแสงเด็ก รายการที่เด็กๆ ได้มาอยู่รวมกัน เพื่อเรียนรู้โลกกว้างผ่านการเล่นสนุกๆ นะคะ อาทิตย์นี้เราก็ยังอยู่ในงาน Happiness is to Share ที่ Farm de Lek นะคะ อาทิตย์ที่แล้วแก๊งแสงเด็กและเพื่อนๆทางบ้านก็ได้ช่วยกันแบ่งงานจัดซุ้มเตรียมงานเปิดฟาร์มต้อนรับเพื่อนๆจากมูลนิธิบ้านเด็กสร้างสรรค์ พร้อมทำอาหารแจกน้องๆ และเริ่มต้นกิจกรรมสนุกๆกันไปแล้ว แต่ความสุขและความสนุกยังไม่หมดค่ะ วันนี้เราจะขนการเรียนรู้มาพร้อมกับการทำกิจกรรมสนุกๆค่ะ กิจกรรมวันนี้เราจะไปทำหุ่นไล่กากันค่ะ เพื่อนๆคนไหนเคยเห็นหุ่นไล่กากันไหมคะ หรือมีใครเคยลองทำกันไหมเอ่ย
อ่ะทำยังไงหุ่นไล่กา
อาจารย์ดูดิ จับ
น่าจะทำได้นะน่าจะทำได้นะ
ไว้ก่อนอย่าเพิ่งมา
อ่ะดูนะ เดี๋ยวเราต้องออกไปทำตัวหนึ่งนะ พัดทำเป็นเปล่า
ไม่เป็นครับ
นี่ต้องช่วยกันทิกเกอร์ดูนะ เอาฟางประกบแล้วก็ยังไงคะมัด
กบแล้วก็มัดเนี่ยครับ
มัดสองเส้นนะครับ
มาสองเส้น
นี่เราจะใส่แขน
ไหนพัดลองทำแขนอีกข้างซิทำเหมือนที่พี่เขาทำเนี่ยอ่ะ พัดกับทิกเกอร์ลองช่วยกันทำซิ
ฟางเยอะๆเลย
ต้องฟังเยอะ
จับไว้ติ๊กเกอร์เดี๋ยว
เราจะมัดได้ไหมคะ
เดี๋ยวพัด
I know, I'm 126.
โอเค
เดี๋ยวจะใส่เสื้อครับเดี๋ยวใส่เสื้อครับใส่เสื้อแล้วเราจะฟางอัดเข้าไปที
เอาเชือกมัดเลยป่ะ
นะหน่อยกันนิด เดี๋ยวนะ มัดออกมา ดึงให้ตึงอย่างนี้ให้มันครอบเลย ข้างบนเส้น วัดตรงนี้มัดตรงนี้ เดี๋ยวนะหลุด
ใส่เสื้อ นี่ได้เปล่า
ได้ครับ จับใส่แขนก่อน แล้วก็มาใส่หัวข้างนี้
นี้ด้วย
เหมือนคนเลยนะ
พี่พัดคิดชื่อไว้ยัง
นั่นนี่แหละใส่แว่นอะไรเหมือนตาป่ะ
ของเรา
วันหลังก็มาไปก็แข็งแรงกว่า
โอ้ย
ครับ เชือก มัด
ไม่ต้องเด็กก็ได้ค่ะ นี่ไง เดี๋ยวอะไร